สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์นะครับ วันนี้ผมมีเกมสนุกๆมาให้ทุกคนเล่นนะครับ ชื่อเกมว่า Among Us นะครับ ซึ่งเป็นเกม จับฆาตกรที่อยู่ในหมู่พวกเรานะครับ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยครับ ไป เดี๋ยวกดผิดกดผิด กดผิด มือลั่นมือลั่น เมื่อกี้กำลังอ่านอยู่ โอ้โห ชีวิตสีแดงนี่มัน มีสีอะไรที่ สีชมพูแล้วกัน เพราะตอนนี้ผมใส่ชุดสีชมพูอยู่นะครับ ชีวิต สีแดง เฮ้ย มีเพื่อนไปกล่องนมด้วย ผมก็ยังไม่รู้นะว่าได้มาจากไหน เนี่ยผมว่าน่าจะได้มาจากอันนั้นอะร้านค้าไม่มี ร้านค้าไม่มีขาย อันนี้ก็ฟรีด้วย ปกติพวกนี้มันก็คือมันเป็นพวก ที่ต้องซื้อนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยมันก็จะเป็นให้ซื้อ ไม่ใช่เป็นร้านค้าอย่างนี้นะครับ เอาง่ายๆก็คือตอนนี้อัปเดตอยู่ อุ้ย รอ ตอนนี้ก็รอไปก่อน น้ำลายกระเด็น <laughs> เป็น crewmate ธรรมดาเลย แน่นอนว่า ผม <laughs> แน่นอนว่ามันต้องมี quest ตรงนี้อยู่แล้ว ใครไม่มีนี่
ทำอะไรก็ลืม
ผมก็งง ผมก็ ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะ ถ้าไม่มี quest ตรงนี้ ปกติมันต้องมีนะครับทุกคน โอเค เราจะไปที่ห้อง O2 นะครับ O2 O2 โอเค มาบ มาบ ปึ๊บ ต่อไปอ้าวมีคนหลุดเกม <laughs> Left the game ไม่ใช่ quest ในนี้ เอ้ย ก็ quest ในนี้นี่แหละ โหเสียง ติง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  โอเค มีคนชื่อ Killer ฆาตกร ทำไมไม่ตั้งชื่อว่า Imposter W W H O U แล้วเครื่องหมายอันนั้น โอเค แต่ลบตรงนี้ออก ตรงนี้ ฟึบหูใคร I don't know ไว้ สีขาวเหรอ สีขาว ใคร โอเคโหวตละ <laughs> โหวตแล้วโหวตแล้ว โอเค Pink and black ฮะ เดี๋ยว สงสัยผมกับสีดำเหรอ เขาสงสัยหรือไง Me too โอเค ยังสคิปไปก่อนนะครับ คลิป โหฆาตกร3เลยเหรอ เมื่อกี้ลืมดู เฮ้ย หุย คนนี้ระวังมากเลยนะคะ เพราะว่า อยู่ด้านล่างเลยอะท่ออยู่ด้านล่าง มีหวังอาจโดนฆ่าได้ด้วย มีหวังอาจโดนฆ่าแน่ๆ เฮ้ยไม่มีใครตาย ห้องนี้จะเป็นอยู่ห้องออฟฟิศนะครับ อ่ะ ปีด อ่ะ ดูสิ What แปลว่าอะไร อ่ะ สีเหมือนอันนี้ what แปลว่าอะไรนะครับทุกคน what แปลว่าอะไร ทุกคนอย่าตอบนะว่ามันเป็น what แปลว่าอะไร <laughs> น่าจะมีคนหลงกลแหละ ผมก็บอกอยู่แล้วว่า what นะมันแปลว่าอะไร ผมก็บอกแล้วไง <laughs> ระวังมีคนหลงกลนะครับ ไปตอบ ไปเผลอตอบ แต่คนจริงผมบอกไปแล้วว่ามันแปลว่าอะไร มันเป็นคือ what คือมันจะแปลว่าอะไร แต่อย่าให้มีคนตอบเพราะผมพูดติดกัน killer ออกดีไหม killer ไม่ <laughs> เอาไม่เอา ไม่อะ I skip ไม่ skip เฮ้ยสองคนนี้หรือเปล่า เป็น impostor อ่ะใครชนะ ใครออก โอเค ออก เอา ไม่งั้นก็สีเขียว ชัวร์ ชัวร์ ไม่งั้นก็สี <laughs> ไม่งั้นก็สีเขียว ชัวร์ แน่นอน เฮ้ย เฮ้ย ดูไว้ให้ดี จับตามองอยู่นะ สีเหลือง จับตามอง ทำ quest อยู่เลย โอ้คนกำลังทำ quest อยู่เลย ไหน มีคนสงสัยสองคน มีคนสงสัย ปึ๊บ ปึ๊บ สงสัย ไม่งั้นก็สีเขียว สีเขียว สต็อปนี้ คนนี้สงสัยไม่เหมือนผมนะครับดู ผมสงสัยต้องใช้สามบรรทัด โหวต ใคร AUR เอ้า ใครอะ AUR เดี๋ยว โหวตอะไร อันนี้มัน AUB นะ เพื่อนปีปิดหรือเปล่า Not สีเขียวชัวร์ เขียวชัวร์ ถ้าไม่ใช่ เฮ้ย ทำ quest ด้วยกันเหรอ อ้าว รอดตัวไป ห้องนี้ไม่มีท่อนะ เดี๋ยวผมจะคอยมองตรงนี้ตลอด ถ้ามีคนเข้ามานี่ผมต้องปิดแล้วก็ เอ้ยเอ้ยอย่าเข้ามา อย่าเข้ามา เกือบไปแล้ว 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 ไหน เดี๋ยวนะโหวตอันนี้ก่อนสีเขียว โหวต โหวต โอเค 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 ปึ๊บปึ๊บ กดเรียบร้อย สีเหลืองก็อันนี้กับผมนะครับ ก็โหวตมันคือโหวต นะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าคน โหวตสีเขียวหรือเปล่านะ ถ้าไม่ใช่ก็ทุกคนนั่น น่าจะเป็นผมอะทุกคนว่าน่าจะเป็นผมอะ ฮะไม่ใช่เหรอ เขามั่นใจแล้วเมื่อกี้ เฮ้ย มั่นใจแล้วนะ ทำไมยังผิดอีกอะ สงสัยจัง สงสัย สงสัย เวลาเดินก็สงสัย วิ่งก็สงสัยทำการบ้านก็สงสัย โอเค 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 อ่ะ ตกใจ312 312อันนี้อากาศร้อนใช่ไหม ทุกคนครับใกล้จะถึง วันนี้ใกล้จะถึงวันคริสต์มาสแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวไฟดับ ตอนนี้ใกล้ถึงวันคริสต์มาสแล้วนะคะแต่ว่าไม่รู้ว่า อะ ฮะ สีเหลือง เดี๋ยว killer เป็นจริงๆด้วยเดี๋ยว killer เดี๋ยวก่อน เฮ้ย เดี๋ยวนะ เพื่อน ขอถามนิดนึง อุตส่าห์เชื่อใจว่าสีเหลืองไม่เป็นเพราะว่าสีเหลือง ทำอะไรพร้อมๆกับผมอะคืออยู่ด้วยกันผมนึกว่าไม่ใช่อะ ถ้าเขาจะเป็น impostor เขาน่าจะฆ่าผมไปตั้งนานแล้วอะ แต่ว่าเนี้ยมาฆ่าตอนที่ผมกำลังจะทำไฟ ซึ่งเกมมันก็ชนะก่อน โอ้โหฉลาด ฉลาดชาติเจริญมากเลยนะสีเหลืองเป็นเด็กฉลาดชาติเจริญ เอา ซื้ออะไรดี ซื้อดีไหม ตอนผมยิ่งรวยนี่ผมยิ่งซื้อนะ ราคาไม่เกิน200อะ แต่ว่าก็ไม่เกิน เอ้ย ราคาไม่เกิน191ตอนนี้เพราะว่าตอนเนี้ย ผมมีเงินอยู่191แต่ต้องเกิน10เอาอะไรดี เดี๋ยวอันนี้มันชอบเลื่อนอะ เอานี้แล้วกันชีวิตสีฟ้าสดใสสดใส แต่ไม่รู้ว่าผมเคยใช้สีฟ้าอย่างนะเอาสีฟ้าอ่อนแล้วกัน สีฟ้าสดใส ผูกหมวกสี อันนี้เขาเรียกว่าสีอะไรนะ เอ้ย ใส่ไม่ใช่สีใส่หมวกลูกโป่งแล้วก็ กินลูกอม <laughs> สีน้ำเงินสีฟ้า โอเค อ่ะ ก็ วันนี้ ก็ใกล้จะถึงวันคริสต์มาสแล้วนะครับ วันคริสต์มาสเป็นวันที่ 25 นะครับ ซึ่ง เป็นวันเสาร์นะครับ ที่จะใกล้ถึงแล้วนะครับ โอเค ทุกคนชอบเกมนี้กันไหมครับเดี๋ยวใครชอบ เกมนี้และคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์ แล้วก็กดกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับในวันนี้ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย